สวัสดีครับ RY 8 Network ครับ วันนี้ผมยินดีจะนำเสนอสินค้ามือสองนะครับ ในตระกูลของ Linksys AC หนึ่งพันสองร้อย บวก ตัวนี้จะเป็น อี เอ หกสามห้าศูนย์ ครับ ดูด้านหน้ากล่องนี้ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนผมได้ของมารีบแกะเลยลักษณะจะเป็นแบบนี้ ดูด้านข้างกล่องครับ ส่วนด้านหลังกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ในตระกูล เอ ซี นะฮะ ได้ของมาเรามาดูข้างในเลยดีกว่า สินค้าใหม่มากครับ ได้มาทำการเทสเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูด้านหลังครับ ใหม่มากจริงๆครับตัวนี้ได้มาคุ้มครับถ้าใครซื้อไป ในกล่องก็จะมีอ่าเป็น driver ติดตั้งให้นะครับ แผ่น ซี ดี แล้วก็จะมีสายแลน อ่า อะแดปเตอร์นะฮะ พร้อมใช้งานได้เลย ไม่มีริ้วรอยครับ สวยครับตัวนี้ แรงสำหรับคอเกมที่ชอบความแรงความเร็วของ Wi-Fi ตัวนี้เลยครับ อี เอ หกสามห้าศูนย์ เชิญเข้าไปดูได้ที่ RY 8 Network นะฮะ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้ ขอบคุณมากครับ